ขบวน สองห้าสอง นะครับ
ขบวนธรรมดานะครับที่ สองห้าสองนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับสี่สองสองหกนะครับ
พขรโบกมือให้ด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ
นี่นะครับขบวนธรรมดาที่สองหกสองนะครับ เมื่อกี้พอขอรอนะครับโบกมือให้ด้วยนะครับตรงสะพานเกือกม้านะ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่สองสองหกนะครับ กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ พอขอรอโบกมือให้นะครับที่สะพานเกือกม้านะครับ วันนี้ผู้โดยสารน้อยมากเลยครับ กำลังผ่านจุดตัดทางด้านเหนือนะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ ส่วนตัวแอดชอบขบวนนี้นะครับ แรงมากๆเลยนะครับเป็นรถธรรมดาแต่วิ่งเร็วมาก เพราะว่าขบวนมันสั้นนะครับ วันนี้ก็พ่วงมาแค่ห้าห้าคันเอง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ